ี่น้องเดิมเมือนีนซ้าคูแกได้มีโอกาสมากส,สามอย่างนิดเท่าพี่น้องเมืองนี่ยมันก็มีการจัดงานเป็นเมือสุดท้ายเลยพี่น้องมาตัวกจัดงานแต่ว่ากูหูเซ้าคูหงว่าเป็นงานยังแต่ว่านาะงองเที่ยวค่ะทางเซ้ากับคนมาถ่ายหูเมื่อพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศกับที่ประมาณนี้นาะพี่น้อง,องก็จะมา,มา เป็มาไดอะลรคนก็มาทายหูมาเป็นน้องปักซาคุสิบาโดดึงภาพบรร่ากายของห่างพี่น้องของหนาห่างห้างห้างนิตย์ขาวว่าเยอะพี่น้องเยอะ ว่ามันน่เบิกขังนี่อันนี้มันเมันรอ,อบหลบลบหลบหางพี่น้องแล้วก็มันมีสาวผู้เห็นตึกหนึงหนางามงามบุงว่าเพิ่งพว้วงเป็นสามพว่วงมาลังการพี่น้องบุงว่าเพิ่งบบนเอิ่นบนันึกยัง กับค,ควบสะอาดพี่น้องเอ,อ้ยฟุกงหูว่าเ็นอื่นว่าฮะซึกยังไปหูคอมเมนต์บวกสาวพู่ในเด้อพี่น้องเด้อน,นะให้ไงกับกัรอบรอบพี่น้องเปินก็มีหมองนางบินเปินก็มี่มองนางนะกับีเบื้องนึงกระติดถน,นนเนาะพี่น,อน,อน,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 น้องเนาะอีครั้งนึงกระติดถนนนบรรยากาศก็ดีพี่น้อง คนจะมีหมอให้เา,หนานางบวาน้าคู่เตื้อสะพันเลยแลนต่กระตุนใหม่คนเด็ดใไหนคนนางนอกจากัานก็นเข้ามาเบองอีกเบองหนึงก็มีรถพี่น้องรถตะไล่หลยซาคู่สิบาทเบิร์หลอบหลอบเนาะพี่น้องเนาะชาาเบิ่บบบงรถติดแน่พี่นอ้บบงอ,นอ,นอ,นอง ควาบรรยากาศแท้เขานี่ฮะบรรยากาศแท้นี่ก็นนกกดีได้พี่น้องเบิุงมันก็นมีตึกที่แบบว่าสูงสูงสูงแล้วก็มีนางทองเกลียก็มาหลายเนาะอาเจ้าอาเจ้าพี่น้องอันนั้นวัดจากวัดนางสาวคู่บุญพี่น้องเ้ยเนี่ยไปไกลๆนะ ข้นกันยันง่้าวเดี่ยวบรรยากาศป่ะข้าไปบ่งอีเชียรน,นึงนะโซ่เที่ยวกับก็ลืมมาร้ายนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นด่านนะค่ะพี่น้องไปดึง วอพี่น้องงามโบเป็นกับไม่กันขายกัน้างงนี่นึงก็ขายคือญีิปุ้นนะพี่น้องเนะน้องกำลามันรู่นร่นกำลางัูน คน,นมาถ่ายหูงามแห้งพี่น้องงามแห้งเหมือนในสาวคู่กันมากกับสาวลาวคนไก่จีนเด้พี่น้องเด้อ่ะจ้ะในบึงสาวลาวคนไก่จีนก็หอ ค่ะเพิร์ลไมีหูมันแบบกระตอกกระตุนพี่เพิ่นระบายสีเห็นไนหะพี่น้องบางอันกรับใบใม่นี่ดอกไม้มีหูแมวหูปาลาปลาตัวเลายๆหูเนาะพี่น้องนะหูต้นหมอกต้นไม,ม้ระบายสีแต่ว่าเวลาเฮาถ่ายหูเมนะื่วนงามงามพี่น้องอะไร ที่ประมาณลอยเมต่ถูกพระเจ้าพี่น้องที่ว่าเพิ่นเอนะนะถ้าไปห้องคอมเมนต์บอกสาวคู่นี้บําเพ็ญงานผีสางไหมคะเออ 边开你 ซ้าคู่ก็ที่โอกาสกระจานงานหมืนสุดท้ายน้ะพี่น้องอันนี้ด้านหนาด้วยพี่น้องด้ว รับคลิปนี้ฝาก่าเพียงจะมีเดอ้อพี่น้องเดอ้อฝากติดตามว่าฝากเป็นกำลังใจเหน้นซาฟูลิ๊บไปเด้อลาไปก่อนไปเด,เดอ้อลิปนี้